เออ
นี่ไปแล้วจะไปถึงกี่โมงนี่ ได้อะไรเต็มรถเลย
ถ้าไม่ง่วงก็วิ่งยาวก็สองทุ่ม
ถ้าไม่ง่วงวิ่งยาว
แต่ถ้าง่วงก็อาจจะมีจอดงีบจอดหน่อยก็อาจจะสามทุ่มสี่ทุ่ม
ไปพักที่นู่นที่เลยทุ่งกุลาไปแล้วค่อยพักมันจะได้ครึ่งทาง
โอชินาลาย
เออ ไปนอนอยู่ปั๊มน้ำมันคุชินุ่น
หรือไม่ก็อะไรนะที่เราก็เคยไปซื้อกับข้าวก็คือตลาดอะไรแถวนั้นน่ะ
อันนั้นเขา ตลาดใบพัดเหรอโอ้เขาวงเขาวงใช่ใช่มันมีปั๊มน้ำมันด้วย
เขาวง อืม
แวะเติมน้ำมันเติมอะไรก็ได้พักผ่อนได้เข้าห้องนงห้องน้ำเอาตัดต่อคลิปเสร็จแล้วเหรอ
กลับแล้ว ยังไม่มีเวลาลงแค่ตอนระหว่างทาง
เสือพาไปเดินทางกับพี่น้อง
คลิปนี้จะเอากี่วิวที่วันนั้นได้กี่วิววันที่มากินข้าวอ่ะ
ได้พันสอง
โอ้อย่างนี้ต้องเลี้ยงหมูกระทะหรือยอรอกินหมูกระทะงวดหน้านะ
เสือต้องเลี้ยงยายด้วยเด้
ได้คลิปปังไง
โอ้ย มีอยู่คลิปเดียวนั่นแหละ <laughs> มีคลิปเดียวนอกนั้นก็ไม่ถึงร้อย
ไหนปูไปไหนเมื่อกี้
ไหน
ไปบ้านนู้นไปเอาเนื้อ
ไปแล้วสวัสดีครับ
อืมอืมโอเคโอเค
ไปเดินทางปลอดภัย
ไปแล้วย้อน
โอเค โอเค
คลิปนี้ให้ได้สองพันนะ
ฮะ
ให้ได้สองพัน
โอ้ยสองพันเลยเหรอ
ถ้าไม่ได้สองพันกลับไปบ้านเลย
มาดูเสือพาไปมีอะไรฝากแม่เคย
ค่ะขายน้อยนางวดสุดท้ายของเมื่อวานกับวันนี้ทั้งหมดสามพันพอด
โอ้โห
ี
ขอบคุณเอฟซีทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนที่ช่วยซื้อน้อยนาแม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ดีใจกับแม่เคยด้วยเด้อ อืม
วันที่หนึ่งกันยาขอให้ได้คนละสิบสองล้านสิบแปดล้านนะคะ
อ่าฮะ
โชคดีโชคดีทุกคนค่ะเฮงเฮงเฮงรวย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 
โอ้เห็นไหม เสือพาไปกับสิเดินทางแล้วได้บัดนี้
ลืมอะไรลืมอะไร ขาดต้องเล็ก
ห้ามลืมนะ
ไปตามของ
ห้ามลืมเด้อ
ขาดคำกรกี่กิโล
โอ้ยบอกว่าเสือ
ห้า
สิบห้า
เสือ
เขาจะไม่ให้ซ้ำ เขาก็เลยซื้อให้
ซื้ออะไรแม่ อืมได้ข้าวสารไปจำปาดงด้วยนะ อืม
จะให้เคลื่อนเท่าไหร่
เออเออ เออลูกสาวทำกับข้าวให้กินทุกวันเนาะ
อ๋อดีจังเลย
สี่ห้า
แบ่งให้ป้ากับ
อ๋อป้ากะลานที่ทำกับข้าวให้กิน
ลูกพี่ลูกน้อง
เออก็ทำ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเสือนี่แหละ
ทำแกงอะไรเขาก็ได้กินเพราะเขานั่นแหละเห็ดอะไรเขาไปหามาเขาก็แกงให้กิน
ดีแล้ว อ๋อ อ๋อ แม่เคย เอาไปให้หลานสาวกับ ลูกลูกลูกพี่สาวใช่ไหม
จ้า
เขาทำกับข้าวมาให้แม่กินเนาะ
จ้าอยากกินของเขาก็อยู่แล้ว
อืมอยากได้กินอะไรเขาก็เอามาให้
งานเมื่อกี้
เออ
นี่ไปแล้วจะไปถึงกี่โมงนี่ ได้อะไรเต็มรถเลย
ถ้าไม่ง่วงก็วิ่งยาวก็สองทุ่ม
ถ้าไม่ง่วงวิ่งยาว
แต่ถ้าง่วงก็อาจจะไปจอดงีบจอดหน่อยก็อาจจะสามทุ่มสี่ทุ่ม
ไปพักที่นู่นที่เลยทุ่งกุลาไปแล้วค่อยพักมันจะได้ครึ่งทาง
ก็ชิดละลาย
เออ ไปนอนอยู่ปั๊มน้ำมันคุชินุ่น
หรือมันก็อะไรนะที่เราก็เคยไปซื้อกับข้าวก็คือตลาดอะไรแถวนั้นนะเขาวง
อันนั้นเขา ตลาดใบพัดเหรอ โอ้เขาวงเขาวงใช่ใช่มันมีปั๊มน้ำมันด้วย
อืม
แวะเติมน้ำมันเติมอะไรก็ได้พักผ่อนได้เข้าห้องน้องห้องน้ำเอาตัดต่อคลิปเสร็จแล้วเหรอ
ตัดแล้ว ยังไม่มีเวลาลงเลยลงระหว่างทาง
เสือพาไปเดินทางกับพี่น้อง
คลิปนี้จะเอากี่วิวที่วันนั้นได้กี่วิววันเมื่อกินข้าวอ่ะ
ได้พันสอง
โอ้อย่างนี้ต้องเลี้ยงหมูกระทะเดี๋ยวยอรอกินหมูกระทะงวดหน้าเนาะ
เสือต้องเลี้ยงยายด้วยเด้
ได้คลิปปังไง
โอ้ย มีอยู่คลิปเดียวนั่นแหละ <laughs> มีคลิปเดียวนอกนั้นก็ไม่ถึงร้อย <laughs> ไหน
ไหนปูไปไหนเมื่อกี้
ไปบ้านนู้นไปเอาเนื้อ
ไปแล้วสวัสดีครับ
อืมอืม
ไปเดินทางปลอดภัย
ไปแล้วย้อน
โอเค โอเค
คลิปนี้ให้ได้สองพันนะ
ฮะ
ให้ได้สองพัน
โอ้สองพันเลยเหรอ
ถ้าไม่ได้สองพันกลับไปบ้านเลย
<laughs> ไปแล้วเสือพาไป เสือพาไปไปแล้วค่ะไปจำปาดงแล้วนุ่น เสือพาไปไปแล้วพี่พี่น้องคุณ ไปจำปาดงแล้วจ้า เขาบอกว่าให้ยายได้สองพันเด้อเราสั่นเพียงใดเราจังสิได้ เดินทางแล้ว เสือพาไปเดินทางแล้วเนาะแม่เนาะ หนูก็จะกลับบ้านแล้วเด้อแม่
อืม
สวัสดีค่ะ
นุ่นแต่นึ่งเอาไปนึ่งต่อไป ขนมตาล
ไม่เป็นไรแม่กินเลย
กินแบบกิน
ยายสมองก็จะกลับบ้านคือกันเพราะว่าเสือบอยู่แล้ว สวัสดี เอฟ ซี เด้อวันนี้แม่เคยเพิ่งกระเทศไปเวียกผู้เดียวไปแล้วแล้วที่นี่ข้าจะพาแม่ไปสวนน้อยหนาทีนี้แม่ขี่รถไปเองบอก แม่ขี่รถไปเองใช่ไหมที่นี่
อะไร
เวลาแม่ไปสวนน้อยหนาแม่ขี่รถไปคนเดียวบอก
ไปคนเดียวแล้วรถเล็กนี่เนาะ
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
อืม
เสือพาไปก็ไปแล้วพี่น้องข่อยก็จะกลับบ้านได้ปะนี่ โอเคเสือไปแล้ว สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เสือพาไปขนของใส่รถแล้วนะคะขนของใครมั่ง
กะละแมกะละแม
กะละแมด้วยนะฝากป้า
แม่โกปู
เสือเอาของไปส่ง เอฟ ซี เอาไว้ข้างในเด้อมันจะได้เย็นๆ
ไปกัน
มะนาวบวบ
ไว้
เคยไหม
อืม
เทมาแล้วมันจะมันจะไปง่าย
นี่นะคะ เสือพาไปจะเดินทางไปจำปาดงแล้วนะคะ เอฟ ซี
ใจนี่
ก็มีน้อยนา มีกะละแมนะคะ
โอ้ยเสือเอ้ย
มีกะละแมด้วยนะคะนี่
เสียสู้
อืม
อาทิตย์เอาตัวนะ สู้สู้
มีกะละแม มีถั่วฝัก
โอฟู
ถั่วฟู
หลายอย่าง
โอ้หลายอย่างแม่เคยฝากด้วยนะถั่วฟูนี่
นี่ก็กาละแมสมรชาแนลนะฮะ
อืม
จะจับเอาเอาไปใส่รถ
โอ้แม่มีของฝากไปจำปาดงด้วยนะคะเอฟ
ยังข้าวสารอีก
ซี เยอะเลยนะคะ
ข้าวสารจะเอาไปทางนู้นบอก
ฮะ
ข้าวสาร
ถ้ามันเยอะก็ส่งให้ เอฟ ซี ไปดูก่อน
เออมันสิบห้า
เสือพาไปกับสิเดินทางแล้วได้บัดนี้
ลืมอะไรลืมอะไร ขาตั้งกล้องเล็ก
ห้ามลืมนะ
เราจะตามเขาเอง
ห้ามลืมเด้อ
ขาตั้งกล้องเล็กนี่ไงยายสมรบอกไม่มี
ไหน
นี่ไงขาตั้งกล้อง
ยายมองไม่เห็น <laughs> ใครจะไปรู้ว่ามันซุกแบบนั้น
แล้ว แล้วขังปอค่ะเอ้ยเนาะ
คำกอกี่กิโล
โอ้ยบอกว่าเสือ
ห้า
สิบห้า
เสือ
เขาจะไม่ให้ซ้ำ เราก็เลยซื้อให้
ซื้ออะไรแม่ อืมได้ข้าวสารไปจำปาดงด้วยนะ อืม
จะให้เคลื่อนเท่าไหร่
เอออะไรอะ เออลูกสาวทำกับข้าวให้กินทุกวันเนาะ
อ๋อดีจังเลย
สี่ห้า
แบ่งให้ป้ากับ
อ๋อป้ากะลานที่ทำกับข้าวให้กิน
ลูกพี่ลูกน้อง
เออก็ทำ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเสือนี่แหละ
ทำแกงอะไรเขาก็ ก็ได้กินเพราะเขานั่นแหละเห็ดอะไรเขาไปหามาเขาก็แกงให้กิน
ดีแล้ว อ๋อ อ๋อ แม่เคย เอาไปให้หลานสาวกับ ลูกลูกลูกพี่สาวใช่ไหม
จ้า
เขาทำกับข้าวมาให้แม่กินเนาะ
จ้าอยากกินของเขาก็เลยแล้ว
อืมอยากได้กินอะไรเขาก็เอามาให้ อืม
งั้นเมื่อกี้
เออ
นี่ไปแล้วจะไปถึงกี่โมงนี่ ได้อะไรเต็มรถเลย
ถ้าไม่ง่วงก็วิ่งยาวก็สองทุ่ม
อืมถ้าไม่ง่วงวิ่งยาว
แต่ถ้าง่วงก็อาจจะมีจอดงีบจอดหน่อยก็อาจจะสามทุ่มสี่ทุ่ม
ไปพักที่นู่นที่เลยทุ่งกุลาไปแล้วค่อยพักมันจะได้ครึ่งทาง
กุชินาลาย
เออ ไปนอนอยู่ปั๊มน้ำมันคุชินุ่น
หรือไม่ก็อะไรนะที่เราก็เคยไปซื้อกับข้าวก็คือตลาดอะไรแถวนั้นนะ
อันนั้นเขา ตลาดใบพัดเหรอ
เขาวง
อ๋อเขาวงเขาวงใช่ใช่มันมีปั๊มน้ำมันด้วย
อืม
แวะเติมน้ำมันเติมอะไรก็ได้พักผ่อนได้เข้าห้องนงห้องน้ำเอาตัดต่อคลิปเสร็จแล้วเหรอ
อืม กลับแล้ว ยังไม่มีเวลาลงเลยตอนระหว่างทาง
เสือพาไปเดินทาง